ครับสวัสดีตอนค่ำนะครับของวันที่หนึ่ง มกราคมครับ วันนี้คณะคาราวานของเราข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดเชียงรายอยู่ ครับ เนื่องจากว่า มาถึงช่วงค่ำแล้วครับเราจึงต้องแวะ พักแรมครับที่วัดนะครับตรงนี้คือวัด ครึ่งเหนือนะ วัดครึ่งเหนือครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ เราไม่ได้ขออนุญาตมาล่วงหน้านะครับ เราแวะกระทันหันเลยครับแล้วก็มาปรึกษา พระ ที่นี่นะครับแล้วก็คณะกรรมการวัดครับเขาก็อนุญาตให้เราพักค้างแรมได้นะครับ ตอนนี้รถทุกคันก็ จอด ทำอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังจะรับประทานอาหารเย็น เนื่องจากว่าค่อนข้างยุ่งวุ่นวายมากๆเลยก็เลยไม่ได้ถ่าย อัปเดตอะไรไว้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ค่อนข้างนิ่งๆแล้ว เรามาดูกันนะครับ นี่นะ นี่ ช่องปีศาจหมูออนทัวร์นะ
ปีศาจหมูถ่ายแต่พี่ยักษ์เลยตอนเนี้ย
เออใช่กับพี่โป๊ปนี่แหละ
ไอ จี
ไอ จี อะไรนะครับ
YouTube ยังไม่ได้ทำครับ
ไอ จี อะไร อินเสิร์ต <laughs> สุดยอด
ไปตัดของตัวเองใส่ซะงั้น
นี่เราก็ ต่อไฟมาเรียบร้อยฮะ เพราะแบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบตฝั่งครัวเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแสงสว่างเพียงพอครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าอยู่ตรงนี้ก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้ ครับเพียบพร้อมเลย อากาศจะค่อนข้างเย็นหน่อยครับ เพราะตรงนี้หลังห้องน้ำเนี่ยครับ ก็จะเป็นภูเขา ครับลมก็ปะทะกับภูเขาแล้วก็ม้วนลงมาประมาณนี้เห็นทางคนพื้นที่เขาบอกมาอย่างนี้นะ ครับ แล้วก็บริเวณพื้นนี่เขาก็เป็นเป็นหญ้าแบบนุ่มเลยนะครับ นี่อ่า อ่ะ ก็ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะครับ อ่า แต่ว่าเรื่องของการเดนน้ำเสียเดี๋ยวเราจะเดนแค่น้ำที่ที่อาบนะครับ เดนออกไปอ่าตรงต้นไม้รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้ ครับ บรรยากาศโดยรอบวัดเป็นวัดที่สวยงาม วัดที่สวยงามเลย อ่ะ ไปดูห้องน้ำกัน อ่า นี่นะครับ นี่ ก็สามารถอาบน้ำได้นี่อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ สวิตช์ไฟอยู่ไหนไม่รู้ อ่ะนี่ นี่เป็นห้องอาบน้ำมีฝักบัว แต่ไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เพราะว่า <laughs> เอออากาศก็หนาวด้วย ไม่เป็นไรอันนี้ก็ห้องส้วมเข้าได้ นี่อ่าโอเค ก็เพียงพอครับ บางคนเขาก็อาบบนรถ เนาะ แต่อย่างของผมผมคงมาอาบอยู่นี่แหละไม่อยากไปรบกวนผู้โดยสาร นี่ก็เป็นอ่างล้างหน้าอ่า ครับ น้ำไฟพร้อมนะครับแล้วก็บรรยากาศค่อนข้าง เย็นสบายคืนนี้ก็คงไม่ได้เปิดแอร์แต่ว่าที่เสียบไฟก็เพราะว่าในส่วนครัวนั้น มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกินไฟค่อนข้างเยอะครับ โซลาร์เซลล์ทั้งวันเนี่ยมีแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองครับ ก็ เราสตาร์ทเครื่อง gen ไม่ได้เนื่องจากว่ามันมันรบกวน พระท่านจำวัดนะครับ ครับ แล้วเราก็ ก็เลยเสียบไฟนะครับ เป็นการชาร์จไฟไปในตัว ด้วย ครับ ที่ ไฟมันไม่พอก็เพราะว่าที่ครัวนะครับก็จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่เลยครับสองหลังครับแล้วก็ฮูด ฮูดดูดควันแล้วก็มีส่วนของ เตาอบ เตาอบไมโครเวฟอะไรพวกนี้ครับ ต้องใช้ไฟฮะ แล้วก็เวลาพ่อครัวทำอาหารเนี่ยใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงตู้เย็นด้วยเพราะฉะนั้นไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ทันครับ นะเราวิ่งมาทั้งวันแต่เช้ายันค่ำเนี่ยไฟมีอยู่แค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง ครับ ว่า
สายยางมีสายเยอะหนึ่ง
อยู่ฟังหุ่น
ไปใส่ โมเมนต์โมเมนต์สายนี้ดิมันมีสองสายคนหนึ่ง
บ่มี นั่นละบ่มี บ่มีคนใส่
อีกยี่ใส่
ไปอยู่หุ่นฟังหุ่น
อ๋อโอเค
เจ้าก็ลากไปมันถึงบ่ล่ะ นี่นี่ฟังนี่อันนี้นี่นี่ ห้องหน่อยๆ
โอ้ยยิงลืมเอง
เออ
ที่ต่อถึงเลยนะฮะเขาจะอาบมันจะถึงอาบเลย
เออ มือนี่แล้วคอยก็พุ่นละอาบในวัดพุ่นละเย็นเย็น
สะใจดี
เออ
เป็นบรรยากาศ
เออ
ไม่อยากความกันวะอาบไม่หอนจริงอ้าวตัวบนเนี่ย
ฮะ เออ คือได้ล่ะ กินข้าวแล้วเอาไปโพเลย
เออ ให้เขาขึ้นห้องก่อน
เออ
ให้เขาขึ้นก่อนเลย ทีนี้เฮ้ยเขาก็มาตาย
<laughs> อ่ะ ก็หลังจากที่ขึ้นเขาลงเขามา อย่างทุลักทุเลครับบอกเลยว่าทุลักทุเลจริงๆครับ พยายามเบาเบรก ให้อันนี้แล้วนะครับเวลาเข้าโค้งครับเนื่องจากว่าโค้งมัน มันค่อนข้างสั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสยังไงจะเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตภาพให้ดูภาพนิ่งให้ดูว่าโค้งมันเป็นแบบไหนครับ โค้งสั้นครับซ้ายขวาซ้ายขวา ครับเพราะฉะนั้นเวลารถโค้งอ่ะ มันก็เลยเกิดแรงเหวี่ยงครับข้าวของก็จะกระจัดกระจายเลยครับข้างบน ครับแต่ว่าก็บอกผู้โดยสารนะครับก่อนที่จะออกครับก็ให้เก็บโน้ตบุ๊กเก็บ แท็บเล็ตอะไรพวกนี้ให้ดี ครับจะได้ไม่เกิดความเสียหาย ครับ ขณะนั้นก็ยังยังมี โทรศัพท์มือถือของน้องที่ที่เป็นช่างนะครับ ร่วงลงมาครับหน้าจอก็แตก ครับ ตอนนี้อาหารอีกหนึ่งอย่างก็เสร็จแล้วนะครับเป็น ส้มตำกับ นี่
ตำตำใหม่อยู่
มาแล้ว
ตำใหม่ข้างในอีกนึงแยกกันล้างโคกแล้ว
ส้มตำ คนละขับมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งจับจับประตู
<laughs> ไอ้เท่กระจาดว่าข้างบนนะ
โมมี่
โอ้ได้การนะวะ
บอลม
เออ
ว่างไว้ว่างว่างไว้เบาะ
ได้การนะวะ
ขวดขวดน้ำที่ไม่ตั้งงี้นะคือเขานอนไว้อย่างงี้ ที่ที่ที่เบาะหลังอ่ะ
เออ เออ
ไม่คว่ำอ่ะก็ยังงงกูไม่หล่นเฉยเลยมีขวดโค้กกับขวดน้ำแก
ตัดภาพมาดูของเราเป็นไงพี่คุณสุด
เนี่ย
เละเทะ เละเทะทั้งลำ กัปตันพาเทกระจาดเละเทะทั้งลำ
คือสรุปแล้วอ่ะ
อ่านะครับเสียงเพลงในนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดเสียงเพลงออก
โอเคจบกันผมจำไม่ได้
อะไรอีกเนี่ย
ผมเลยมาถามพี่
โอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบ
เป็นไร
<laughs> โอเค เดี๋ยว เราต้องจัดเตรียมการดินเนอร์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดความเคลื่อนไหวในการลงคลิปของเรานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
เพราะ
เต็มนะ ลมมันแรง
ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้
อ้าวใครอวยพรหน่อยพี่ยักษ์อวยพรพี่ตั้มหน่อย
ให้นายก่อนให้นายก่อน
มาตี้มาตี้